จะมาเกรียนกูอีกแล้วเหรอ อ๋อ เขาไม่กล้าพิมพ์ว่ากู เขาพิมพ์ว่ากู <laughs> ไม่เกรียน สัญญาแล้ว จะไม่ทะเลาะกันไง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ใน map Brookhaven เราได้ชวนน้องมิวมาเล่น map นี้ เราได้สัญญากันแล้วว่าน้องมิวจะเป็นเด็กดี จะไม่เกรียน จะไม่ก่อกวน พี่ก็เลยได้ชวนน้องมิวมาเล่นแบบนี้ด้วยกัน น้องๆอยากให้พี่เล่นดีๆกับน้องมิวใช่ไหม โอเค เราจะเล่นดีๆกับน้องมิว ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะ ที่น้องมิวจะเป็นเด็กดีและต่อไปช่องของเราเนี่ยก็จะมีน้องมิวในช่องบ่อยๆ ดีหรือเปล่าวะ นั่นแหละ ตอนนี้นะคะน้องมิวก็อยู่ใน map แล้ว เห็นเดินไปฝั่งนู่น เขาบอกว่าเขาจะไปสร้างบ้าน โอเค ตามน้องมิวไปเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องส่องบ้านก่อน เขาสร้างตรงไหนเอ่ย เอ๊ะนี่เจอแล้ว เอ๊ะ ที่แบบนี้ไม่คุ้นเลยอ่ะทุกคน อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ กดไปก็ได้นี่ลืม นี่ โอ้ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย น้องมิวมาสร้างอยู่ไกลเหมือนกัน น้องมิว เจอแล้ว มาเล่นคนเดียวอยู่นี่นี่เอง เราจะเป็นพี่สาวที่แสนดีให้กับน้องมิวให้ได้เลย โอเค มีป้ายหรือเปล่า เอาป้ายออกมาดีกว่า บอกเขาเข้าบ้าน เข้าบ้าน กระโดด กระโดดดองดองดูเรื่อง โอเคค่ะ เราเข้าบ้านน้องมิวแล้ว เป็นเพื่อนร่วมบ้านหน่อยสิ เพื่อนบ้าน เพื่อนในบ้าน พิมพ์ว่า โอเค เพื่อนร่วมห้อง เร็ว เป็นเพื่อนร่วมห้อง ไหนบอกว่าจะเป็นคนดีแล้วไง เร็ว เพื่อนร่วมห้อง เป็นหรือยัง ช่างมัน เพื่อนร่วมห้อง ทำไงอ่ะ นี่แหละ ทำอย่างนี้แหละ เรามาพิงไฟดีกว่า โอเค เปิดเตาผิงไว้ หนาวไง หนาว ว่าแต่เราจะมาทำอะไรกับน้องมิววะเนี่ย เราบอกว่าเราจะมาเล่น Brookhaven กับน้องมิว แล้วจะพาน้องมิวเที่ยวใน map เนาะ กินโค้กไหม ไม่ ไม่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ บ้านหลังนี้มีตู้เซฟหรือเปล่าวะ บ้านหลังนี้ตู้เซฟอยู่ไหน เฮ้ย หาตู้เซฟ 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 อย่าบอกนะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีตู้เซฟ ไม่ใช่บัวรดน้ำสิ ตู้เซฟ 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 เอ้ย หาตู้เซฟไม่เจอน้องๆ ระเบิดมั่วก็ได้ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเหรอ ไม่บอก ไม่บอก ตู้เซฟเขาอยู่ไหนอ่ะ ไม่เคยปล้นบ้านหลังนี้ ไม่เคยเล่นบ้านหลังนี้สักทีนะ เฮ้ย น้องมิวพิมพ์อะไรนะ จะมาเกรียนกูอีกแล้วเหรอ อ๋อ เขาไม่กล้าพิมพ์ว่ากู เขาพิมพ์ว่ากู <laughs> ไม่เกรียน สัญญาแล้ว จะไม่ทะเลาะกันไง สัญญาแล้วจะไม่ทะเลาะกัน ตู้เซฟหายไปไหนวะโอเคโอเคน้องมิวเขาโอเคแล้วเราจะไม่ทะเลาะกันนะทุกคน แล้วทำอะไรเนี่ยหาของทุกบ้านนะมีสมบัติน้องมิวเก็บสมบัติไว้ไหน น้องมิวเก็บสมบัติไว้ไหนจริงเหรอจริงสิจริงจริง เสียงอะไรมีรายงานไฟไหม้บ้านผู้อยู่อาศัย49โอ้ไฟไหม้บ้านตกใจมากเลยไฟไหม้ ตกใจมากอ้าว เอาที่ดับเพลิงมายังไงวะ โอ้ น้องมิวมันดับเพลิงบ้านเป็นนะทุกคน โอ้เล่นเป็นนี่หว่าโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างนอกข้างนอกเฮ้ยหรือว่าแถวนี้เป็นบ้านของน้องมิวหมด ตู้เซฟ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 อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตู้เซฟตู้เซฟ เราจะไม่ช่วยน้องมิวนะทุกคนให้น้องมิวจัดการดับเพลิงคนเดียวไปบ้านหลังนี้เขาไม่มีตู้เซฟเลยเหรอ แผนไม่สำเร็จว่าจะมาปล้นบ้านน้องมิวแล้วเชียวทำไงดี Brookhaven เขาแกล้งกันยังไงอะ มานี่มานี่จะพาไปปล้นไม่หาละจะพาไปปล้นโอเคค่ะทุกคนจะพาน้องมิวไปปล้นแล้วอย่าลงนะเดี๋ยวพี่จะสอนปล้น อย่าลงนะเดี๋ยวพี่จะสอนปล้นโอเคถ้าอุ้มดูแปลกๆช่างมันเถอะเราจะมาตรงนี้ แล้วก็จุ่มน้องมิวไปตรงนี้แล้วก็เราก็จะไปอย่างนี้ ตรงมา กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นเอาวางลงก่อนโดดโดดโดดขึ้น โดดตรงนี้มามามา ข้างบนน่ะ โดดมา โอเคเขาเห็นแล้วก็เข้าตรงนี้ นี่ไปปล้นไปเนี่ยปล้นเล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 ยนั่นแหละปล้นเลย ไปไปเอาไปเอาไปเอาไปไป ไม่อยู่แหละไม่อยู่แล้ว เฮ้ยตัวไม่รีโอเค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  เฮ้ยมีเหตุสัญญาณการปล้น เฮ้ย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 ธนาคารธนาคารธนาคาร ธนาคารอยู่ไหนโอเคค่ะนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยโจรปล้นโจรปล้นเดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจมือกุญแจมือเฮ้ยเฮ้ยโจรโจรโจรปล้นโจรปล้น โจรปล้นธนาคาร เอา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  น้องมิวอยู่ไหนวะน้องมิวอยู่ไหนวะ อ้าวสรุปก็คือเราจะมาจับน้องมิวแต่หาน้องมิวไม่เจอห้องนิรภัยของธนาคารกำลังจะปิด อยู่ข้างบนเหรอชั้นบน มันเข้าไปยังไงอะทุกคน เข้าไปไม่ได้ น้องมิวก็ออกมาไม่ได้ <laughs> เราก็เข้าไปไม่ได้เอางี้เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารโอเค เฮ้ยกดไม่ได้ทุกคนเข้าไปหาน้องมิวไม่ได้อ่ะ เฮ้ยตุ๊ดตุ๊ดทำผิดกฎนะน้องมิว <laughs> เราก็จะพิมพ์ว่าปล้นธนาคารอ่ะทำผิดกฎนะแต่มันเซ็นเซอร์คำไงอ่ะน้องมิวหายไปแล้วโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะว่าแต่น้องมิวหายไปไหนอ่ะเราจะแกล้งน้องมิวทำเป็นแบบตำรวจมาจับแล้วก็จะบอกน้องมิวว่ามันผิดกฎโรบอกเขาจะแบนแต่น้องมิวแบบหายไปแล้วอ่ะสงสัยออกมาได้แล้วมั้งแล้วก็หายไปเลยเอานี่ไงทำไงต่อทำไงต่อก็ช่าง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยอัด EP 2 ต่อแล้วกัน
Monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms.